อยู่ที่ไหน เจริญลุกไปที่นั่น เพราะครูคือผู้สร้างสรรค์ ส่งเสริมภูมิปัญญา
ครูเดินนะครับครูเดินเลยครับ เชิญนะครับ
อาต้านพายุและลม ที่เคยเหมาะกับ กับเทียนโง่เขลาของคน ล้วนตั้งใจให้การศึกษา สั่งสอนวิญญาโยยกจิตชน สั่งสอนดารุณสร้างบุญกุศล สร้างเชิญตนเรียนรู้สิ่งปวงผู้เหมือนเทียนเล่มน้อยแต่มีแสงลอยโชติช่วง แม้นรวมเป็นหมื่นแสนดวง ย่อมพาโลกนี้สว่างชีวิตครูแจ่มใส มิใช่เรือแจวจ้าง ขอครูจงอย่าระทาง ถ้อยคำคนเขาเย้ยให้ ล้วนตั้งใจให้การศึกษา
ล้วนตั้งใจให้การศึกษา
วิญญาโยยกจิตชน
ส่งเสริมวิญญาโยยกจิตชน
ส่งเสริมดารุณสร้างบุญกุศล
สั่งสอนดารุณสร้างบุญกุศล
สร้างฐานะตนเรียนรู้สิ่งปวง
ครูเหมือนเทียนเล่มน้อย แต่มีแสงลอยโชติช่วง แม้นรวมเป็นหมื่นแสนดวง ย่อมพาโลกนี้สว่าง ชีวิตครูแจ่มใส มิใช่เรือแจวจ้าง ขอครูจงอย่าระคาง ถ้อยคำคนเขาเย้ยให้
ทั้งหมดตรงทำความเคารพ ขวาหัน
ป่วย ป่วยสมมาย่อน้อมชุลีก่อนพนมใส ในพระคุณ พระโลนี่เอ๋ย ขอบูชายอดแก้วผู้เลิศแล้วแม่นวิสา เบยฟ้าเบิกใส่ตั้งปนม ข้าสิสมมายังฟังหาไทยให้มันแม่น โอดี ให้ทั่วแดนแผ่นไทยเจริญได้แม่นวิสาก็จังว่าคุณ ยอดฟ้า สุมมาบูชานอม ลานุสาสักการ ข้าขอการก้มไหวในพระคุณมโนฝ่าย ผู้ลุคู่ผู้สายลายผัวสายฟิตวิชา ข้าสมมาย่อนอมพระคุณคู่ผู้สูงสง ขอดำลงระลึกน้อมพระคุณแก้วดอกแม่นคู่ท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย
วิดีทัศน์สำหรับคุณครูรัตนาแสงเพชรนะคะ ที่ท่านได้ทำงานอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์นะคะ ดูบรรยากาศการทำงานนะคะ ที่ท่านอาจารย์ได้ทำงานมานะคะ เดี๋ยวขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะ ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ครับได้ มีความสุขในการพักผ่อน ในการที่จะไปช่วย ลูกๆในการทำธุรกิจ แล้วก็มีเวลาว่างเป็นส่วนตัว นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ในปีหน้านะครับ ก็คงจะมีโอกาสได้ เกษียณอายุราชการตามกันไปนะครับ รุ่นนี้จริงๆ ครูก็จะเกษียณปีนี้แหละแต่
ใจดวงนี้เลยนะคะ
ต้องให้หัวหน้าเปิดเองสิ
ทำไมเป็นกล่องแบบนี้คะ ข้างในมีอะไรคะอาจารย์ต้องล้วงนะคะ
จะล้วงเลยค่ะ
ไม่ต้องล้วงเลยมันโผล่มาแล้ว
ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะอาจารย์ล้วงอีกค่ะอาจารย์ล้วงอีกค่ะ นี่ต้องมีแบบแพ็คคู่นะคะ นี่มีอีกหนึ่งอันค่ะ
อีกหนึ่งค่ะ
อาจารย์โชว์ไหมคะโชว์ไหมคะ
ดีไหมคะ
โอ้ย
เดี๋ยวเก็บกล่องหัวใจไว้ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณ
มีสองดวง
เราได้รวบรวมมาไว้ในตรงนี้แล้วนะคะ
พยายามถามนะ พยายามถามว่าคอนเซปต์งานเป็นยังไง เพราะว่ากลัวว่าจะหลุด ธีมชาวบ้านเข้าไป ก็ปิดเป็นความลับกันหมด แล้วมีกระซิบว่าให้มาถึงงานก่อน 5:30 หัวหน้าแผนกก็บอกว่าเดี๋ยว5 โมงหนูจะไปรับหัวหน้าไปรับอาจารย์ นะคะ สักพักโทรมาบอกว่าขอเลื่อนเป็น สัก5:30ไปถึงงานสัก6 โมง และที่ล่าช้ายิ่งไปกว่านั้นเพราะว่า มัวแต่เลือกอยู่ว่าจะใส่ชุดไหนดีวะ เพราะไม่รู้เลยว่าธีมมันไปทางไหน ก็เลยเลือกคิดว่าสวยที่สุดแล้วเลยเนาะวันนี้เนาะ <laughs> ก็พยายามเลือกแล้วนะคะ พอเข้ามาในงานก็มีความรู้สึกประทับใจเลย ไม่คิดว่านักเรียนจะให้การต้อนรับครูยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ คือในชีวิตของการเป็นครูคนหนึ่งจากเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมปี 2525 เนี่ย จนมาถึงวันที่ 30 กันยาปี 2564 ถ้ารวมเวลาแล้วเนี่ยมันก็จะได้ 39 ปี นะคะ แล้วก็ 4 เดือนกับอีก 9 วัน ถ้าว่าไปแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เนี่ย ใจมุ่งมั่นมากที่อยากเป็นครูตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ 500 กว่ากิโลจากกรุงเทพเดินทางมาที่กาฬสินธุ์ ไม่ใช่อุปสรรคเลย เพราะความมุ่งมั่นของเรามันอยู่ที่ว่าฉันอยากเป็นครู แล้วมันก็สามารถสอบได้ครั้งเดียวแล้วก็ติด นะคะ สาเหตุที่เลือกกาฬสินธุ์ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่า เพราะว่าปีนั้นเนี่ยเลขานุการเนี่ยรับกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เนี่ยรับเยอะที่สุดคือ3 คน มันก็เป็นธรรมดาของนักเสี่ยงโชคว่ากลัวพลาด ก็ตัดสินใจเลือกกาฬสินธุ์ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่ากาฬสินธุ์มันอยู่ตรงไหนของประเทศไทย นะคะ วันที่ประกาศผลการสอบก็คิดว่าตัวเองไม่ติดแน่ เพราะว่าถ้าใครเรียนเลขานุการจะรู้ว่ามันจะมีวิชาหนึ่งก็คือการเก็บเอกสารมันต้องจัดไฟลิ่ง แม่เจ้าเราโง่มากเลยลืมจัดด้วยเวลาที่มันเร่ง ก็คิดแล้วว่ายังไงตัวเองคงไม่ติดแน่ๆ แต่สุดท้ายวันที่ประกาศผลก็ไปดูนะคะ คนเยอะมากมันไม่ได้ประกาศผลออนไลน์เหมือนสมัยนี้ เขาประกาศติดลงไปในกระดานดำเรียน ไปดูผลการสอบปรากฏว่าเหนื่อยอะยังไงก็ไม่เห็น เพราะกระดานมันวิ่งไปก็วิ่งมา เพราะว่าคนแรงคนไงครับผลักไปผลักมาก็นั่งรอ พอนั่งรอสุดท้าย ชื่อมันก็มาถึงตรงหน้าเลยกระดานมันมาถึงตรงหน้า นางสาวรัตนาสุขขาวปลั่ง ได้ลำดับที่3วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์
ช่วงมุตาจิตครับช่วงนี้ผม
ขอ น้อม น้อมวันทา อันครูบา อาจารย์สอน สรพัน เป็นหมดกลอน ด้วยคำกลอนสอนศิษย์มา
วิชาที่มอบมา เสริมปัญญา ด้วยกรุณ พระครู อนุหนุนด้วย เกื้อกูลสอนศิษย์มา ข้าวตอกและดอกไม้จัดขึ้นไหว้ ถ้วยประจา ชักนำศิษย์ต่อไป จากนี้ขอลำลึกขอสำนึกด้วยจิตใจ ศิษย์ขอ น้อมด้วยใจ กลม แรกไหว เข้าอาจารย์ คุณครูรัตนา ขอคุณพระ อภิบาล ให้ ท่านครูอาจารย์สุข สำราญทุกเวลา ความทุกข์และโรคภัยอย่ายังไกลเข้ามาหา อุบัติภัยและโรคาพรา รักษา ให้ปลอดภัย บุญคุณในครานี้ ท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำช่วยครูมีสุข
คันนี้เด้ ปีไหนนี่ ปีไหนนี่ โลจิสติกครับ เทคนิคกาฬสินธุ์ มามุทิตาจิตคุณครูครับ
ด้านหลัง ด้านหลัง ลุกยาว ด้านหลัง ลุกยาว ด้านหลัง เฮ้ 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 ด้านหลัง ด้านหลัง เบิ่งคักเบิ่งแน่เถอะล่ะ คิดจั่งใดก็ให้บอกมา เบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้า ฮู้บ่ว่าใจมันละลาย มาเวียนมาวนมาหยอก แต่บ่บอกฮู้สึกจั่งใด บ่ยอมเปิดความในใจ คือจั่งใด แม่นแล้วผู้ใดมาแนมเบิ่ง แม่นแล้วผู้ใดมาส่องเบิ่ง ถึกตาถึกใจ อย่ามัวแต่คิดลังเล แล้วผู้ใดมาแนมเบิ่ง อ้าวแค่ไอเนี่ยมาก็อ่อนแอเล่บัดได้ยาวเด้อค่ะยาวเด้อ เจ๊เจ๊ มาเยอะเจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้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 ทิปมาหรือยังคุณครูหรือคุณครูตีทิปอยู่ไหนคุณครูตี ทิปอยู่ไหนคุณตีคุณตี เจ๊เจ๊
คนกินก็กินครับ <laughs> ช่วงเวลาของความสนุกครับ แหมสุดยอดครับ เอาดู เอาอวยพรอวยพร โอ้ย เอ๊
อ่ะ
ลาคลิปนี้ด้วยบรรยากาศของ
อันนี้ขออภัยด้วยนะคะพิธีกรก็ไม่ทราบ
ความสวยงามของร้านกาแฟ สวนแก้วมังกรครับรับจัดงานเลี้ยงนะครับท่านผู้ชมดูครับว่า
ถ้างั้นหนูขอขั้นเวลาด้วย เพลงนี้แล้วกันนะคะไหนขอเสียงทีมแดนเซอร์หน่อยค่ะ
นี่คือบรรยากาศของค่ำคืนที่ บอกได้ว่าทั้งแสงไฟทั้งน้ำพุ และก็บรรยากาศที่
ขอให้ช่องวันแดนเซอร์เหมือนกันเด้อ
แต่งเติมความสวยสดงดงามครับ
ใครที่ใจพร้อมนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทำงานแล้วแต่ขอให้ได้เกรดสี่จากอาจารย์ทุกท่านนะคะ
โอ้บอกเลยครับว่า งานนี้
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนนะคะครูคงสามารถ
ถ้างานเอาดอ ผมมนุษย์ใหม่ต้องยกให้ร้านกาแฟสวนแก้วมังกรครับ
ซื้อได้แล้วก็ไหวกับคู่รัก
สุดๆครับ วิวหลัก10 ล้านครับ
และสายลมลอย
ลาคลิปนี้ครับ
คอย